ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆกับที่นี่ทิกเกอร์แคมป์จังหวัดนครนายกค่ะไปกางเต็นท์กัน เกือบ ก็มาถึงแล้วนะคะกับทิกเกอร์แคมป์จังหวัดนครนายกค่ะเดี๋ยวส้มจะพาเพื่อนๆไปเดินสำรวจลานนี้กันนะคะว่าเขามีอะไรบ้างนะไป โซนกางเต็นท์ของที่นี่นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน2โซนนะคะจะมีโซนของบริเวณของต้นตะกูและโซนของบริเวณริมน้ำถ้าใครชอบบรรยากาศร่มๆใต้ร่มไม้นะคะเราก็มากางที่ต้นตะกูนะคะแต่ถ้าใครชอบอยู่ติดน้ำนะคะก็ไปกางนู่นเลยโซนริมน้ำรับรองชิลมากห้องน้ำของที่นี่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 11 ห้องนะคะเป็นห้องของผู้ชาย 5 ห้องและห้องของผู้หญิง 6 ห้องค่ะและที่สำคัญเขามีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะสิ่งแรกนะคะเวลาเพื่อนๆมาถึงที่นี่แล้วไปลงทะเบียนที่จุดรับบริการลงทะเบียนก่อนเลยนะคะเขาจะมีเก็บค่าบริการสถานที่อยู่ที่300 บาทด้วยนะคะ ค่ะ
ไปเลยพี่ได้ลานกลางเต็นท์แล้ว เราพอดีบังเอิญไปเจอพวกแก๊งพี่หน่องออแบ็ก
พี่น้อง
แก๊งนี้มามันแน่นอน
เฮ้ย จริงดิ
ไปพี่
พี่หน่องมาเหรอ
เดี๋ยวกลางข้างเขาเลยเดี๋ยวกลางข้างเขาเลยเขาบอกเขาจองที่ไว้
ไป เฮ้ย เพื่อนๆเราเจอพี่ๆชาวออกแบ็กด้วย จริงปะเนี่ยเออว่า
เป็นแก๊งเลยพี่ นี่สักคันไหมสักคันไหม
มาเห่าแล้ว ไม่ต้องเห่าค่ะ
ลานนี้ดีนะเขาอนุญาตให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามา ผมก็เลยพกไอ้เหล็กมาพี่
พกไอ้เหล็กมาด้วย
พกไอ้เหล็กมาด้วย
น้องไม่ต้องเห่าพี่ได้ไหมอ่ะไม่ต้องเห่ากันได้ไหมอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย พี่น้องสวัสดีค่ะ
เอา
ขออนุญาตกางด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับได้
ขออนุญาตกางใกล้ๆด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ดีใจมากเลยบังเอิญมาเจอ
แล้ว
น้องเห่าเสียงดังมากเลย
เออใช่ครับ
ค่ะพี่มาได้ไงคะเนี่ย
อ๋อก็พี่ขับรถมา
อ๋อค่ะ
<laughs> อ๋อคือจริงๆก็นัดกับเพื่อนๆนะครับผมว่าจะมาที่นี่กัน
โห
เนาะก็ แล้วคุณอ๋อคุณส้มก็มาที่นี่เหมือนกัน
บังเอิญมากเลยนะคะ
ครับ ครับผมเดี๋ยว
ดีใจมากเลย
ได้เดี๋ยวเรียนเชิญนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ทุกคนเราได้บังเอิญเจอนะคะชาวออแบ็กด้วยเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ของเราใกล้ๆ พี่ๆเขากันดีกว่านะคะ
แต่ก่อนจะไปกางเต็นท์ส้มจะพาเพื่อนๆไปเดินชมลานกางเต็นท์ของที่นี่กันก่อนนะคะ สำหรับค่ากางเต็นท์ที่นี่เขาคิดราคาอยู่ที่คนละ 200 บาทเอง เด็กอายุต่ำกว่า 7 ปีฟรีค่ะ มีจุดจอด camp car ด้วย เช็คอินได้เวลา 10 โมงเช้าและเช็คเอาท์เวลาเที่ยงตรงค่ะ และเพราะที่นี่ติดแม่น้ำนครนายก กิจกรรมเด่นของที่นี่ก็คือกิจกรรมทางน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเล่นน้ำ พายเรือ SUP board ตกปลา เขามีชูชีพให้เช่าด้วย อุปกรณ์ทุกอย่างมีให้เช่าครบเลยค่ะ ที่นี่มีสัญญาณโทรศัพท์ทุกเครือข่าย สามารถนำแอร์เคลื่อนที่เข้ามาใช้ได้ โดยแอร์ต้องไม่เกิน 9,000 BTU คิดค่าไฟเพิ่มที่ 300 บาท มีจุดต่อสายไฟฟรี เพื่อนๆนำปลั๊กพ่วงยาว 10-15 เมตรมาต่อได้เลยค่ะ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีเต็นท์ให้เช่า พร้อมอุปกรณ์แคมปิ้งครบเซต จะเอาอะไรบอกคนดูแลร้านได้เลยค่ะ มีหมดทุกอย่างจริงๆ ไม่เชื่อลองถามดู และที่สำคัญจะขาดไม่ได้เลยคือเรื่องอาหาร ที่นี่มีบริการหมูกระทะ อาหารตามสั่งและน้ำแข็ง สามารถมาสั่งที่นี่ได้เลยนะคะ ระหว่างที่เดินเล่นรอบๆลานเนี่ย เราก็ไปสะดุดตากับเต็นท์เต็นท์หนึ่งเข้า เดินเข้าไปใกล้ๆมันคือยี่ห้อ naturehike เจ้าของเต็นท์เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นหลังแรกในประเทศไทยเลยก็ได้นะ เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันคือรุ่นอะไรอ่ะ ใครรู้ช่วยพิมพ์บอกที
อันนี้มันดูมินิมอลมากเลยเนาะ
มันคุมโทนง่ายคิดว่าคือปกติอะเราจะเปลี่ยนแค่เต็นท์พวกของอื่นก็คือจะเป็นอย่างนี้เลยแบบมันเพราะฉะนั้นมันจะหาเต็นท์ที่มันแบบคุมโทนง่ายง่ายเหมือนกัน
โอ้ อันนี้สั่งมาจากแอปไหนเหรอคะ หรือว่ารู้จัก
ผมขายเต็นท์นะครับขาย
จริงว่าร้านอะไรคะ แนะนำร้านได้นะคะ
ใน Shopee
หรือว่าขายส่วนตัวหรือไง
บอกชื่อเขาขายบอกชื่อร้านมิสฮันเตอร์ใน Shopee
มิสฮันเตอร์เอาดอค่ะเป็นแบบร้านใน Shopee ก็คือจะขายหลายๆแบรนด์
Miss Hunter Outdoor ใน Shopee
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ขายอุปกรณ์แคมปิ้ง
ใช่ค่ะ
หลายๆแบรนด์นะ
ใช่
คุณเอ๊ะ
เอ๊ะแล้วนี่คุณส้ม
คุณเอ๊ะคุณส้มค่ะ
<laughs> น่ารักมากเลย
โห ขอบคุณมาก
ใช้รุ่นอะไรอยู่คะตอนนี้
จะบอกว่าตอนนี้ใช้ Blackdeer
Blackdeer โอ้ยังไม่เคยลองเลยใช้ตัวไหนอยู่คะ
ใช้ Blackdeer ใช้ตัวเป่าลมสีดำสีคล้ายๆ tarp อันนี้เลย
อ๋อ
จริงๆสั่งมาสองหลังแอบแบบใช้เองหนึ่งหลัง แล้วก็จะปล่อยขายหนึ่งหลัง
อ๋อ ง่ายๆดีค่ะเผื่อแบบมีโอกาสก็มาลองได้เพราะรู้สึกว่ามันจบมากเลยจาก
เนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่
ใน
สั่งจริงๆ
Shopee ก็ขายเหมือนกันชื่อ madout.camp อุ้ย
ใช่ ไว้
หมดค่ะ
ระวังค่ะขอบคุณนะคะ
คุณค่ะ <laughs>
ก็จะค่ำ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราไปจัดเต็นท์ข้างในกันดีกว่า ไป วันนี้ เอาเจ้า Inflatable Sunday เต็นท์มา เราก็ใช้พรม เฮ้ย2 อัน กลาง กับ ที่นอน Bestway โอ้ยแม่มึง ทุกคนตอนนี้เต็นท์ของเราก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันไหม มาเร็ว ต้องบอกว่าตอนนี้เรากางเต็นท์เนี่ยเป็นช่วงฤดูฝนอากาศก็จะร้อนๆอบอ้าวนิดนึงนะคะ ก็มาดูข้างในของส้มนะว่าส้มใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือเนี่ยส้มปูพรมของ Black Deer นะคะ2ผืนเลยเพราะว่าเต็นท์เนี้ยใหญ่มากผืนเดียวเอาไม่อยู่นะคะจากนั้นที่นอนที่ส้มใช้เนี่ยจะเป็นที่นอนของ Bestway นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยเป็นตัวใหญ่ที่สุดที่เวลาเราเป่าลมเข้ามาต้องเสียบปลั๊กอะรุ่นนั้นแหละ แล้วก็ ผ้าปูที่นอนก็มาในเซ็ตเขาด้วยนะคะ หมอนที่ใช้นะคะส้มใช้ของ Decathlon นะคะเป็นหมอน Memory Foam นะคะ คือมันรู้สึกหนานุ่มกำลังดีแล้วก็รู้สึกว่าเวลานอนเนี่ยสบายจริงๆเวลาเขาม้วนเก็บอะเขาม้วนเก็บได้นะอย่างเงี้ยแล้วก็เขามีปลอกให้ใส่มันก็จะเล็กนิดเดียวพกพาง่ายไม่ได้ลำบากมากนะคะ ตัวนี้ มีโต๊ะวางของนิดหน่อยนะคะตอนนี้ก็เป็นอลูมิเนียมลายไม้จาก Black Deer นะคะแล้วก็พัดลม Bonita Air รุ่น 10 นิ้วนะคะไซส์เล็กกำลังดีชอบ แล้วก็ไฟนะคะ ตัวนี้ ยี่ห้ออะไรนะจำไม่ได้แล้วอ่ะอ๋อโมลิโมลินะคะตัวนี้เป็นตะเกียง LED แล้วก็ เปิดเพลงได้ด้วยเสียงเขาดีมากเลยนะ แล้วก็ไฟที่ส่องสว่างเต็นท์ก็ตัวนี้ค่ะ ของ Black Deer อีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะในค่ำคืนนี้ของเราก็ เอาแอร์มาด้วย จะบอกว่าแอร์ตัวนี้ ไม่เคยใช้เลยจะใช้ที่นี่เป็นที่แรกนะคะเป็นแอร์ยี่ห้อ Astina ขนาด 9,000 BTU ก็ไม่รู้นะคะว่าคืนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามา test กัน
กางเต็นท์เสร็จแล้ว ก่อนที่จะไปอาบน้ำเราแอบไปดูเพื่อนๆของเราดีกว่า เขาบอกว่าเขาจะไปเล่นน้ำกัน ไป
นี่คือ ผมต้องวิ่งแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
เอายังเอายัง
ธรรมดาครับผม
เอายัง
3 2 1ไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
โอเคไปก็ได้
สู้ๆ ไปแล้ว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  โอ้โหโอ้โห เฮ้ยมีความทรงตัวได้ดี เย้ กลับมาเลยค่ะ
กลับมาด้วยกลับมาด้วย
โอ้ เกือบ สุดยอด สุดยอดสุดยอด
มันออกแรงเยอะอะ
เฮ้ยพี่หน่องเป็นนักกีฬาปะเนี่ย
พอแล้วครับพอแล้ว
ส่งสาวสวยของเราไปสู้ค่ะ ไปเลย ไปแล้ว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  เฮ้ย มันดูไม่ยากนะ มันดูไม่ยากนะมันดูไม่ยากนะ โอเค
ต้องลงด้วยครับ
นี่เหรอคะ กลับมาเลย ดึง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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งอ่ะมันดูไม่ยากเนาะ ชุดไม่เป็นใจเลยอ่ะ เหนื่อยไหมคะ
ก็ พี่ว่ามัน ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย
ทำไมวะ
ก็ชวนเรามาบอกเต็นท์พร้อมวันนี้แบบ
เป็น family
สบายแอร์เปิดเย็นฉ่ำ
เป็นยังไง
เต็นท์ดูกูเป็นชุมชนแออัดเลย
ต้องมานอนเบียดกันอยู่ตรงนี้
กูนึกว่าแคมป์คนงาน แล้วไอ้ขี้เบานอนกลางด้วย
ไปดูเต็นท์นู้นไหม
ว้ายตายแล้ว คุณส้ม
อะไรคะ
คุณจะเอาผมมาแล้วคุณจะปล่อยผมไปนอนชุมชนแออัดอย่างนั้นไม่ได้ ที่นอน
อะไรคะ
ไอ้ต้อพี่เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวพี่อาศัยแถวนี้ดีกว่า
ไม่ใช่คืออันอย่างแรกเรามาด้วยกันได้ป่าวะ ได้มาด้วยกันไหม
ไม่แบ่งชนชั้นมากเลยแล้วบอกเต็นท์พร้อมเต็นท์พร้อมพร้อมคนเดียวเลย
เฮ้ยเอาจริงๆตอนนี้ก็ยังว่างมาได้มาไหมล่ะ
พี่หนัวแถวนี้ดีกว่านี้ได้อยู่
เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โห
ดูดิ
งั้นที่ปูไว้ที่นู่นยึดหมดเลยนะ
ขอพี่มาปูตรงนี้แต่ยอกหมดแล้วหลัง
มีอะไรบ้างข้างในเต็นท์นี้
โอ้โหครบอ่ะเหมือนอยู่ในห้องนอนนะคะ
ก็มีแอร์ด้วย
อย่าอิจฉากันขอร้อง
มันลมสักตัวยังไม่มีเลย
พัดลมสักตัวไม่มีไม่เท่าไหร่กลิ่นถุงเท้าไอ้กุ๊บเลย <laughs> จากแคมป์คนงานจะบ้าหรือเปล่า
กูไม่เอานะ คือเขาพร้อมของเขาคนเดียวไง
อยากจะบอกว่ากับข้าวอ่ะพร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้วอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวพี่ต้อหลังยอกหมดเลย
ไปดีกว่า
ในที่สุดเราก็หลอกพวกผู้ชายมากันได้นะคะ
ไปดีกว่าพี่
หลอกให้มาเป็น
ไม่เหมาะกับการ
คนกางเต็นท์ให้เราหลอกให้มาทำงานให้เรานะคะ
และเมนูของเราในคืนนี้นะคะเรียกว่าบั่นหอยค่ะเพื่อนๆเคยกินกันไหม ส้มเคยกินแล้วเพราะว่าน้องซ้อเนี่ยทำให้กินหลายครั้งมากเลยแล้วก็ติดใจเพราะว่าน้องเขาทำอร่อยมากจริงๆมันเหมือนเป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยนะ มีผักเต็มไปหมดเลยแล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะเพื่อนๆลองดูนะเผื่อใครอยากจะทำตามบ้างเวลาไปแคมปิ้ง
ทำด้วย
น้ำสต๊อกน้ำสต๊อก
กิน กินยังไง
น้ำสต๊อก น้ำสต๊อกน้ำสต๊อกอะไรสต๊อกอะไรสต๊อกอะไรนี่
มึงจับอะไร ทำยังไงล่ะเขาเนี่ย
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูบั่นหอยของเรา และเราก็เอาไปเสิร์ฟแชร์ให้กับชาวออแบ็กได้กินกันด้วยนะคะในคืนนี้ ดูซิว่าเขาจะชอบเมนูของเราไหม โอ้โห จะบอกว่าเมนูของชาวออแบ็กนี่เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ พอตกดึกแล้วเนี่ยเราก็มานั่งพูดคุยมานั่งสังสรรค์ คืนนี้ต้องบอกว่าเป็นคืนที่หนักหน่วงอีกหนึ่งคืน เพราะว่ากว่าที่เราจะได้นอนกันก็ตี 2แล้วค่ะ
ก็คืนนี้นะคะส้มก็มานั่งแจมกับ พวกพี่ๆชาว All Black กันนะคะ ก็นั่งกินข้าว พูดคุยกันอีกสักพักก็คงเข้านอนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บาย
<laughs>